ที่จังหวัดระยองกับต้องใช้คำว่าเป็นโศกนาฏกรรมเลยนะคะกับเหตุการณ์นี้ที่มีรถกู้ภัยคือเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินคุณผู้ชมคะแต่ว่าฝ่าไฟจราจรแล้วไปชนรถเก๋งหลังจากนั้นเสียหลักพุ่งไปกวาดรถมอเตอร์ไซค์รถที่เขาจอดรอสัญญาณกันอยู่นะคะจนตัวรถกู้ภัยเนี่ยพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยแล้วส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมีทั้งเด็กนักเรียนมีทั้งผู้ปกครองสิบสามคนแล้วก็ในจำนวนผู้บาดเจ็บเสียชีวิตไปหนึ่งคนด้วยค่ะ เนี่ยผู้ชม
โอ้โฮ
ฝ่ามาเลยแบบนี้เลยนี่คือแยกไฟแดงบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพรถกู้ภัยก็นี่แหละค่ะเปิดสัญญาณไฟแล้วก็เปิดสัญญาณเสียงไซเรนวิ่งมาจากทางชุมชนยายร้ามุ่งหน้าข้ามแยกไฟแดงไปทางสนามกีฬาแล้วก็ฝ่าไฟแดงด้วยจังหวะนั้นมีรถเก๋งวิ่งมาจากตัวเมืองระยองซึ่งเขามาตามสัญญาณไฟที่ถูกต้องนะคะก็เบรกไม่ทันนะคะชนกันเข้าเต็มๆเลยนะคะจนกระทั่งรถกู้ภัยเนี่ยพลิกหงายท้องไถลไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกฝั่งซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่นะคะสภาพเนี่ยคุณผู้ชมในที่เกิดเหตุเนี่ยรถกู้ภัยหงายท้องแบบนี้ส่วนรถเก๋งเกยอยู่ที่ฟุตบาทสภาพก็คือพังยับเยินนะคะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันล้มคว่ำกองกันระเนระนาดแบบนี้นะคะณตอนนั้นเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสิบสี่คนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยหนึ่งในนั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่ารับแจ้งมีอุบัติเหตุที่แยกไฟแดงสนามกีฬาบ้านฉางก็รีบขับรถจะไปรับผู้ป่วยแต่มาประสบเหตุซะก่อนนะคะส่วนเรื่องคดีเนี่ยทางรองผู้กำกับการสภ.บ้านฉางบอกว่าได้แจ้งข้อหาคนขับรถกู้ภัยแล้วนะคะก็คือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัสขับรถประมาทหวาดเสียวรวมไปถึงเรื่องของการขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรจริงๆเรื่องของรถกู้ภัยเนี่ยเราคุยกันบ่อยมากรถกู้ภัยรถพยาบาลเนี่ยกฎหมายมีข้อจำกัดให้นะคะในการให้สิทธิ์แหละว่าในการที่จะต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายจะต้องไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บแต่ว่าก็ต้องไม่ฝ่าฝืนกฎจราจรด้วย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่
อา เนี่ย แล้ว
อย่างอันนี้ถกเถียงกันมานานแล้วรถกู้ภัยจริงๆเนี่ยต้องคือฝ่าไฟแดงเนี่ยมันต้องจำเป็นจริงๆและเมื่อปลอดภัย
อื้อฮือ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
อืม
ไม่ใช่จะฝ่าไปได้ตลอด
คือหรือจะ หรือจะไปเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเหยียบมิดอะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมก็ต้องดูซ้ายดูขวา หรือ
อืม
ให้แน่ใจแล้วว่า ส่งสัญญาณแล้วว่า
ค่ะ
ไม่มีรถรอบข้างจริง แต่อันนี้มันไม่ได้ไง
โอ้แล้วเห็นใจน้องที่ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากๆนะคะเนี่ย
เนี่ย โอ้โฮ คือ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ